PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
เรามักจะได้ยินเรื่องความท้าทายในการผลิตอาหารเลี้ยงดูคนทั้งโลกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สวัสดี
แต่ จะทำยังไงล่ะ ให้มันไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม คือมันเป็นโจทย์ใหญ่ที่ดูขัดแย้งกันเองมากๆ เราอยากได้ปุ๋ย แต่ปุ๋ยเคมีก็สร้างมลพิษ เราอยากได้โปรตีนจากปลา แต่ฟาร์มปลาก็ปล่อยของเสีย แต่วันนี้เรามีแนวคิดหนึ่งที่ น่าสนใจมากจากสวีเดนครับ ที่อาจจะเป็นทางออกจากปัญหานี้เลย เป็นงานวิจัยที่เสนอวิธีเชื่อมโยง 3 อย่างที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลย อย่างการทำป่าไม้ ฟาร์มปลา แล้วก็เกษตรกรรมเข้าด้วยกัน ด้วยเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าแบตเตอรี่สารอาหารครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าไอเดียนี้เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนเกมได้จริงหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงทางออกเราต้องเข้าใจปัญหากันก่อน คือทุกวันนี้การผลิตอาหารทั่วโลก โดยเฉพาะการใช้ปุ๋ยเนี่ยกำลังรบกวนวัฏจักรธรรมชาติของธาตุที่สำคัญมากๆ 2 ตัว ก็คือไนโตรเจนกับฟอสฟอรัส ลองนึกภาพว่าสองธาตุนี้เป็นเหมือน โปรตีนกับแคลเซียมของโลกก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีอะไรโตได้เลย แต่เรากำลังใช้มันเยอะเกินไป จนมันรั่วไหลลงแหล่งน้ำ เกิดเป็นปรากฏการณ์สาหร่ายสะพรั่งทำให้น้ำเน่าเสีย และอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่โตเร็วมากๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้เหมือนกัน เพราะของเสียจากฟาร์มมันก็คือซุปสารอาหารเข้มข้นดีๆ นี่เองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเรามีของดีแต่ว่ามันไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เลยกลายเป็นมลพิษไป งั้นภารกิจของเราในการพูดคุยครั้งนี้ก็คือ ไปดูกันให้ลึกๆเลยว่า ระบบใหม่ที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง มันจะช่วยดักจับสารอาหารที่กำลังจะรั่วไหลออกมาได้จริงไหม แล้วตัวเลขประสิทธิภาพที่เขาอ้างมาเนี่ยมันดีขนาดไหน โดยเราจะอ้างอิงจากข้อมูลในงานวิจัยที่เราได้มาล้วนๆเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับผู้เล่นหลัก 2 ตัวในเรื่องนี้กันก่อน ตัวแรกคือระบบน้ำหมุนเวียนในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือที่เรียกกันว่า RAS Recirculating Aquaculture System ผมเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้าง มันคือฟาร์มปลาไฮเทคในร่มใช่ไหมครับ ที่ไม่เหมือนกับการเลี้ยงในกระชังหรือในบ่อดิน
ใช่เลยค่ะ ลองจินตนาการว่าเป็นเหมือนสถานีอวกาศสำหรับปลาก็ได้ คือทุกอย่างเป็นระบบปิดหมดเลย มีการควบคุมสภาพแวดล้อม อุณหภูมิ ออกซิเจน คุณภาพน้ำ น้ำที่ใช้ก็จะถูกบำบัดแล้วก็หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ตลอดเวลา ข้อดีคือมันใช้น้ำน้อยกว่าระบบเปิดแบบมหาศาลเลย ควบคุมโรคได้ดีกว่า แล้วก็เลี้ยงปลาได้หนาแน่นกว่ามาก ในงานวิจัยนี้เขาเลี้ยงปลาดุกแอฟริกัน ซึ่งมันชอบน้ำอุ่นๆ ประมาณ 27 องศาเซลเซียส การเลี้ยงในระบบปิดแบบนี้เลยเหมาะมาก แต่ความท้าทายสำคัญของระบบ RAS ก็คือ ของเสียจากปลามันไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ในระบบ นี่แหละค่ะ คือจุดที่เป็นปัญหา
อ๋อ คือแทนที่ของเสียจะกระจายออกไปในแม่น้ำ มันกลับมาแบบกระจุกตัวอยู่ที่เดียว ซึ่งก็เป็นทั้งปัญหาแล้วก็โอกาสในเวลาเดียวกัน ทีนี้มาดูผู้เล่นตัวที่ 2 ถ่านชีวภาพ หรือไบโอชา ผมได้ยินมาว่ามันไม่ใช่ถ่านธรรมดาธรรมดาที่เราใช้ปิ้งบาร์บีคิวกันใช่ไหมครับ มันพิเศษยังไงเหรอครับ
โอ้ยคนละเรื่องกันเลยค่ะ ถ่านที่เราใช้หุงต้มนะคะ มันเผาไหม้เพื่อเอาพลังงานความร้อน แต่ถ่านชีวภาพมันเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่าไพโรไลซิส ลองนึกภาพว่าเราเอาเศษไม้ ในงานวิจัยนี้คือเศษไม้จากป่าสนสปรูซนะคะ ไปใส่ในเตาอบ แล้วดูดอากาศออกจนหมด จากนั้นก็ให้ความร้อนสูงมากประมาณ 700-750 องศา ไม้มันจะไม่ลุกเป็นไฟ แต่โครงสร้างของมันจะค่อยๆ เปลี่ยนไป กลายเป็นคาร์บอนที่เสถียรและแข็งแกร่งมากๆ สิ่งที่มหัศจรรย์คือโครงสร้างของมันค่ะ ถ้าเราส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์จะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยรูพรุนเล็กๆ นับไม่ถ้วน ว่ากันว่าถ่านชีวภาพแค่ 1 กรัม อาจจะมีพื้นที่สัมผัสภายใน เทียบเท่ากับสนามเทนนิสเลยทีเดียว
โห สนามเทนนิสเลยเหรอครับ ในปริมาณแค่หยิบมือเดียวเนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อเลย มันก็คงเหมือนฟองน้ำมหัศจรรย์ในระดับโมเลกุลเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือสุดยอดฟองน้ำจากธรรมชาติเลย และด้วยความที่มีรูพรุนมหาศาลนี้เองทำให้มันมีความสามารถในการดูดซับสารต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญคือ คาร์บอนในถ่านชีวภาพมันเสถียรมาก มันจะคงอยู่ในดินได้เป็นร้อยเป็นพันปีเลย เป็นวิธีช่วยกักเก็บคาร์บอนลงดินที่ได้ผลมาก จริงๆ แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ ในป่าอเมซอนมีสิ่งที่เรียกว่าเทราเพรตาหรือดินสีดำของชาวอินเดียนโบราณ ซึ่งก็คือดินที่อุดมสมบูรณ์มาก เพราะเกิดจากการผสมถ่านนี้แหละค่ะ
โอเค ตอนนี้ภาพเริ่มชัดขึ้นแล้ว เรามีสถานีอวกาศเลี้ยงปลาที่ผลิตของเสียออกมาเป็นซุปสารอาหารเข้มข้น กับอีกด้านหนึ่งเรามีสุดยอดฟองน้ำที่พร้อมจะดูดซับทุกอย่าง ผมว่าผมเริ่มเห็นแล้วว่าสองอย่างนี้จะมาเจอกันได้ยังไง
มาถูกทางแล้วค่ะ นี่แหละคือหัวใจของงานวิจัยนี้เลย แนวคิดมันเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ คือการเอาถ่านชีวภาพมาทำเป็นวัสดุกรองในระบบบำบัดน้ำของฟาร์มปลา RAS นั่นเองค่ะ
เหมือนกับการเอาฟองน้ำไปดักไว้ตรงท่อน้ำทิ้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลย หลักการมันง่าย ๆ แบบนั้นเลยค่ะ เมื่อน้ำเสียจากบ่อปลาซึ่งเต็มไปด้วยสารอาหารที่ละลายน้ำ โดยเฉพาะพวกสารประกอบไนโตรเจนอย่างแอมโมเนีย พอไหลผ่านตู้กรองที่ทำจากถ่านชีวภาพ สารอาหารพวกนี้ก็จะถูกดูดซับเข้าไปเก็บไว้ในรูพรุนเล็กๆจำนวนมหาศาลของถ่าน กระบวนการนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนถ่านชีวภาพธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็น
ถ่านชีวภาพอุดมสารอาหาร
ใช่ค่ะ ซึ่งในงานวิจัยเปรียบเปรยได้คมคายมากว่า มันคือการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยสารอาหาร
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ คือถ่านชีวภาพเปล่าๆ ก็เหมือนแบตเตอรี่ที่ยังไม่มีไฟ พอเอาไปผ่านน้ำจากฟาร์มปลา ก็เหมือนเสียบปลั๊กชาร์จไฟ แต่ไฟที่ว่านี้คือไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสแทน แล้วพอแบตเตอรี่ก้อนนี้ชาร์จจนเต็มแล้ว เราเอาไปทำอะไรต่อครับ เอาไปวางทิ้งไว้เฉยๆ หรือเปล่า
ระบบนี้ พอแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้ว เราก็แค่นำมันออกมา แล้วนำไปใช้เป็นวัสดุปรับปรุงดินชั้นเลิศในภาคเกษตรกรรมได้เลย มันจะค่อยๆ ปลดปล่อยสารอาหารให้พืชอย่างช้าๆ เท่ากับว่าเราได้สร้างวงจรหมุนเวียนที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาจากป่าไม้ ไปสู่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ แล้วสุดท้ายก็คือภาคการเกษตร เป็นการปิดวงจรของเสียให้กลายเป็นทรัพยากรได้อย่างหมดจดเลยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยในทางทฤษฎี แต่คำถามสำคัญคือ แล้วในความเป็นจริงล่ะ มันได้ผลดีแค่ไหน ผมเชื่อว่านักวิจัยต้องมีการคำนวณตัวเลขออกมาเปรียบเทียบแน่ ๆ ว่า ระบบใหม่นี้มันดีกว่าของเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์
แน่นอนค่ะ ตัวเลขคือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของงานวิจัยชิ้นนี้เลย เขาเปรียบเทียบประสิทธิภาพการนำสารอาหารกลับคืนมาใช้ หรือที่เรียกว่า Recovery Efficiency RE ระหว่างสองสถานการณ์ คือแบบดั้งเดิมกับแบบผสมผสานเต็มรูปแบบ ก่อนอื่นมาดูสถานการณ์พื้นฐานกันก่อน ในระบบทั่วไปกากตะกอนจากฟาร์มปลามักจะถูกส่งไปบำบัดรวมๆ ซึ่งสารอาหารส่วนใหญ่ก็จะสูญเสียไป ส่วนการผลิตถ่านชีวภาพแบบเดิมๆ ขี้เถ้าที่ได้ก็จะถูกเอาไปทิ้ง
ก็คือต่างคนต่างทำต่างคนต่างทิ้งของเสียของตัวเองไป
ถูกต้องค่ะ ผลที่ได้คือ ประสิทธิภาพการนำไนโตรเจนกลับคืนหรือเรนเนี่ยอยู่ที่เพียง 30.6%ส่วนฟอสฟอรัสหรือ REP ยิ่งน้อยกว่าอีก อยู่ที่ 25.5%เท่านั้น พูดง่ายๆ คือเรากำลังโยนทับทรัพยากรล้ำค่าทิ้งไปเกือบ 3 ใน 4 ส่วนเลยทีเดียวค่ะ มันน่าเสียดายมาก
โห แค่1ใน4เองเหรอครับ ที่กลับมาใช้ได้ นั่นมันสิ้นเปลืองกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นระบบใหม่ที่ว่านี้แหละครับ ตัวเลขมันกระโดดขึ้นไปขนาดไหน
เตรียมตัวทึ่งได้เลยค่ะ ในระบบผสมผสานที่นำทุกอย่างกลับมาใช้ประโยชน์ ประสิทธิภาพของไนโตรเจนเพิ่มขึ้นเป็น 44.6%ซึ่งก็ถือว่าดีขึ้นมากแล้ว แต่ตัวที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมอย่างสิ้นเชิงคือฟอสฟอรัสค่ะ ตัวเลขของฟอสฟอรัสพุ่งจาก 25.5%ไปเป็น 99.6%
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมฟังไม่ผิดใช่ไหม 99.6%เหรอครับ นี่มันแทบจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบ 100%เลยนะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน จาก1ใน 4 กลายเป็นเกือบทั้งหมดแบบนี้ อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังตัวเลขมหัศจรรย์นี้ครับ ตอนแรกผมนึกว่าทุกอย่างมาจากตัวกรองถ่านชีวภาพที่ไปดักจับของเสียจากปลาซะอีก
นี่คือจุดที่ฉลาดที่สุดของงานวิจัยนี้เลยค่ะ และเป็นคำตอบที่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดในตอนแรก การเพิ่มขึ้นของไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสมาจากคนละแหล่งไปเลยค่ะสำหรับไนโตรเจน ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากการที่ตัวกรองถ่านชีวภาพเข้าไปดักจับสารประกอบไนโตรเจนที่ละลายในน้ำได้สำเร็จ ซึ่งในระบบ RAS แบบเก่าสารอาหารส่วนนี้จะถูกแบคทีเรียเปลี่ยนให้เป็นก๊าซไนโตรเจน แล้วก็ระเหยหายไปในอากาศเฉยๆเลย เรียกว่าเราไปดักจับของดีที่กำลังจะลอยหายไปกลับมาได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วสำหรับไนโตรเจนตัวกรองถ่านชีวภาพคือพระเอกจริง ๆ แต่ฟอสฟอรัสนี่สิครับ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่
ใช่เลยค่ะ การที่ฟอสฟอรัสพุ่งขึ้นไปเกือบ 100%นั้น มาจากการนำขี้เถ้าที่ได้จากกระบวนการไพโรไลซิสผลิตถ่านกลับมาใช้ประโยชน์ด้วยต่างหาก เพราะในเนื้อไม้มีฟอสฟอรัสอยู่ตามธรรมชาติค่ะ และเมื่อไม้ถูกเผาในกระบวนการไพโรไลซิส ฟอสฟอรัสมันไม่ได้สลายหายไปไหน มันจะไปกระจุกตัวอยู่ในขี้เถ้าที่เหลืออยู่เกือบทั้งหมด จากข้อมูลในงานวิจัยพบว่าฟอสฟอรัสที่นำกลับมาได้ในระบบใหม่นี้ มาจากขี้เถ้าสูงถึง 73%ของทั้งหมดเลยทีเดียว
โห แสดงว่าถ้าเราใช้แค่ตัวกรองถ่านชีวภาพอย่างเดียว เราก็จะพลาดฟอสฟอรัสไปเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ นี่มันเหมือนเป็นเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่งเลยนะ คือทุกคนมัวแต่ไปสนใจตัวถ่าน แต่จริง ๆ แล้วของดีส่วนใหญ่มันอยู่ในขี้เถ้าที่เคยถูกมองว่าเป็นขยะ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจสำคัญของการนำฟอสฟอรัสกลับมาได้เกือบทั้งหมด คือการไม่มองข้ามคุณค่าของขี้เถ้า ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการผลิตถ่านชีวภาพนั่นเอง มันคือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เคยถูกทิ้งไป เป็นการเปลี่ยนของเสียจากกระบวนการหนึ่งให้กลายเป็นวัตถุดิบทองคำสำหรับอีกกระบวนการหนึ่งค่ะ
โอเค ตัวเลข 99.6%นี่มันน่าทึ่งมากจนดูเหมือนจะดีเกินจริงนะครับ มันต้องมีอุปสรรคซ่อนอยู่แน่ ๆ ในโลกของความเป็นจริง การจะนำโมเดลนี้ไปใช้จริงมันจะง่ายแบบนี้เลยเหรอครับ มันน่าจะมีข้อจำกัดหรือความท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจังเลย การเปลี่ยนจากงานวิจัยไปสู่การใช้งานเชิงพาณิชย์ มันมีช่องว่างเสมอ ประเด็นแรกที่ต้องคิดเลยก็คือเรื่องคุณภาพของตัวถ่านชีวภาพเอง งานวิจัยนี้ใช้ค่าการดูดซับแอมโมเนียจากงานวิจัยอื่นมาคำนวณ แต่ในความเป็นจริงแล้วถ่านชีวภาพที่ผลิตจากไม้ต่างชนิดกัน หรือใช้อุณหภูมิต่างกัน ก็จะให้ความสามารถในการดูดซับที่ไม่เท่ากันนะคะ
หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนจากไม้สนไปเป็นไม้ยูคาลิปตัส หรือลดอุณหภูมิลงเพื่อประหยัดพลังงาน ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะไม่ใช่ 99.6%แล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ มันจึงต้องมีการควบคุมคุณภาพการผลิตให้สม่ำเสมอ ประเด็นที่ 2 ที่ใหญ่ไม่แพ้กันคือแหล่งที่มาของชีวมวล เราจะเอาเศษไม้มากมายขนาดนั้นมาจากไหน ถ้าบอกว่ามาจากป่า ก็ต้องมั่นใจว่าเป็นการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนจริง ๆ เป็นการนำเศษไม้กิ่งไม้มาใช้ ไม่ใช่การไปตัดไม้ทำลายป่า แบบนั้นจะกลายเป็นการแก้ปัญหาหนึ่ง แต่ไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งที่ใหญ่กว่าแทน
นั่นเป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะครับ ถ้าเราเอาเศษไม้เหลือทิ้งมาทำซึ่งอาจจะมีการปนเปื้อนสารเคมี หรือในตัวไม้อาจจะมีโลหะหนักสะสมอยู่ พอเราทำเป็นปุ๋ยแล้วเอาไปใส่ในไร่ผัก มันจะไม่ปนเปื้อนไปถึงอาหารของเราเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือความท้าทายข้อที่ 3 ที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาด นั่นคือการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุดท้าย ต้องมีกระบวนการตรวจสอบที่เข้มงวดว่าแบตเตอรี่สารอาหารที่เราผลิตได้นั้น ปลอดภัยจากโลหะหนัก และสารปนเปื้อนอื่น ๆ จริง ๆ ก่อนที่จะนำไปใช้ในพื้นที่เกษตรกรรม เพราะมันคือเรื่องความปลอดภัยของอาหารโดยตรง และสุดท้ายข้อที่ 4 คือคำถามเชิงธุรกิจค่ะ ว่าโมเดลนี้ใครจะเป็นคนขับเคลื่อน มันจะเป็นธุรกิจฟาร์มปลาที่มีปุ๋ยเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้ หรือจะเป็นธุรกิจผลิตถ่านชีวภาพที่มีฟาร์มปลาเป็นส่วนเสริมกันแน่คะ
น่าคิดนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าอะไรทำเงินได้มากกว่ากัน ถ้าปุ๋ยที่ได้เป็นที่ต้องการของตลาด และขายได้ราคาดี ศูนย์กลางของธุรกิจก็อาจจะอยู่ที่โรงงานผลิตถ่านชีวภาพ แต่ถ้าไม่ธุรกิจหลักก็ยังคงเป็นฟาร์มปลาเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับมูลค่าตลาดของแบตเตอรี่สารอาหารที่ผลิตได้ ซึ่งก็ต้องมีการสร้างความเข้าใจและทำการตลาดกับเกษตรกรอีกทอดหนึ่ง มันเป็นห่วงโซ่คุณค่าที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในตอนแรกค่ะ
หลังจากที่เราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่านี่เป็นแนวทางที่ทรงพลังมากในการปิดวงจรของสารอาหาร ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู แต่มีตัวเลขที่พิสูจน์ให้เห็นถึงการปรับปรุงที่ชัดเจนมาก โดยเฉพาะกับฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญ แล้วก็มีอยู่อย่างจำกัดบนโลกของเราด้วย
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่ดิฉันชอบที่สุดเกี่ยวกับงานวิจัยนี้คือ มันแสดงให้เราเห็นว่าทางออกของปัญหาใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อน บางครั้งก็มาจากการเชื่อมโยงภาคส่วนที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลย อย่างป่าไม้ การประมงและการเกษตร หัวใจสำคัญคือการทำความเข้าใจว่าของเสียหรือสารอาหารมันไหลไปที่ไหนในระบบ แล้วก็แค่หาวิธีที่ฉลาดเข้าไปดักจับ และนำมันกลับมาใช้ใหม่ ก่อนที่มันจะรั่วไหลออกไปสร้างปัญหานั่นเองค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากเส้นตรงที่สร้างของเสีย ไปเป็นวงกลมที่ไม่มีอะไรสูญเปล่าจริง ๆ ครับ และสำหรับข้อคิดสุดท้ายให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อล่ะครับ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มากกว่านั้น แต่กลับถูกเปลี่ยนเป็นถ่านชีวภาพ ในเตาเผาโดยใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ในขณะเดียวกัน ปลาในฟาร์มก็ใช้เวลาเติบโตหลายเดือนกว่าจะจับขายได้ แต่ของเสียที่มันขับถ่ายออกมากลับถูกระบบกรองดึงออกไปจากน้ำแทบจะในทันที
มันเป็นความเร็วที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ระหว่างจังหวะชีวิตของธรรมชาติกับความเร็วของเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ และสิ่งนี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะออกแบบระบบเทคโนโลยีที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงของเรายังไง ให้มันสอดคล้องและเคารพต่อวัฏจักรของธรรมชาติที่ดำเนินไปอย่างช้าๆ และใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเองได้ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเทคโนโลยีที่หมุนเร็วของเรา จะไม่ไปเร่งรีดเค้นทรัพยากรจากธรรมชาติที่ต้องใช้เวลานานในการสร้างขึ้นมาจนเกินไป นี่คือคำถามใหญ่ที่โมเดลแบตเตอรี่สารอาหารนี้ทิ้งไว้ ให้เราต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ ว่าเราจะทำให้ความเร็วของเรารับใช้ความอดทนของธรรมชาติได้อย่างไร
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.